สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่ 479 นะครับ 479 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกครับเป็นสมเด็จครับ นะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ เนื้อหาหนึกนุ่มนะครับแล้วก็แตกลายงานะครับ เนื้อหาหนึกนุ่มเลยนะครับ อันที่สองก็เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเนื้อผงนะครับ ตามซอกตาม ฐานนะครับลึกนะครับ ลึกคมๆเลยนะครับ หมายเลข3เป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ หมายเลข4นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาเก่านะครับเนี่ยครับ เนื้อโลหะนะครับ นี่ครับ คมชัดนะครับ หมายเลข5ครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับต่อโค้ดครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับต่อโค้ดครับ จะเป็นกระไหลเงินนะครับนี่ครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับต่อโค้ดนะครับ ตัวหนังสือคมๆนะครับ ปี16นะครับ หมายเลข6นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อมุ้ยนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ วัดดอนไร่นะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ อุดกริ่งนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ น่าจะยิ้มยิ้มครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเอมนะครับ หลวงพ่อเอมวัด คลองหวายโปร่งครับนะครับสุโขทัยครับเนี่ยครับเก่านะครับ ตะไบหยาบนะครับ เนื้อ อมแดงอมเขียวนะครับเนี่ยครับ หลวงพ่อเอมนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญปากกานะครับเป็นเหรียญปักกดหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ยคมนะครับ เหรียญปั๊มนะครับเนี่ยครับ มีครีบขึ้นมาด้านหลังนะตัวหนังสือนะครับ คมเลยนะครับดูครับ รูปหล่อปักกดหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ยเหรียญปักกดนะครับเหรียญปักกดนะครับ นี่ครับ คมชัดนะครับนะครับ เหรียญปักกดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเนี่ยครับ หมายเลข10นะครับเป็น ชินราชนะครับ เหรียญชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเหรียญชินราชนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ หมายเลข11นะครับเป็น พระกิ่งนะครับ พระกิ่งธรรมราชานะครับ เนื้อนวะนะครับนี่ครับมีด้านล่างเป็นรูปสิงห์นะครับฝาอุดกริ่งเป็นรูปสิงห์แล้วก็ ต่อโค้ดนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปนางพญานะครับนี่ครับ พระกิ่งธรรมราชาเนื้อนวะนะครับ 300 บาทนะครับ หมายเลข12ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะครับ เหรียญหลวงพ่อพริ้งนะครับปี21นะครับ วัดโบสถ์โก่งธนูนะครับปี21นะครับ เหรียญหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โก่งธนูนะครับ สภาพยังสวยนะครับ ลพบุรีนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับเหรียญหล่อนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกลั่นเนื้อตะกั่วนะครับ2469นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ พ่อกันเนื้อทองแดงนะครับ ใน15นะครับเป็นเหรียญมังกรหลวงพ่อเอียนะครับเป็นเหรียญมังกรนะครับ สภาพใช้นะครับ เป็นเหรียญมังกรหลวงพ่อเอียนะครับสภาพใช้นะครับ เหรียญมังกรหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เก่านะครับนี่ครับ นี่ครับ พื้นผิวพระจะออกขุ่นๆนะครับเนี่ยเป็นหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนี่ครับ หมายเลข17นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับนี่ครับ องค์นี้มีแร่ด้วยนะครับ ภาพสวยนะครับมีแร่ดอกมะขามนะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับ ผงสุพรรณนะครับ เนื้อดินนะครับ ใน18นะครับ เป็น พระเนื้อผงนะครับหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ19นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพิมพ์พระรอดนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับ หมายเลข20นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านมานะครับเป็นพิมพ์กลักไม้ขีดนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กลักไม้ขีดนะครับหมายเลข20นะครับ หมายเลข21นะครับเป็นรูปหล่อครูบาบุญชุ่มนะครับ เป็นรูปหล่อครูบาบุญชุ่มรุ่นหนึ่งนะครับตอกโคนะครับ ครูบาบุญชุ่มนะครับ สวยคมนะครับ หมายเลข22นะครับเป็น พระร่วงนะครับเนี่ยครับพระร่วงหลังลิ่มนะครับ พระร่วงหลังลิ่มนะครับเก่าๆนะครับเนี่ย มีคราบไข่นะครับเนี่ย มีคราบไข่นะครับพระร่วงหลังลิ่มนะครับ ชินนะครับ23นะครับเป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเหรียญจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานะครับ เนื้อทองผสมนะครับ24นะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมพร้อมเลี่ยมนะครับ25นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนี่ย เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับห่วงเชื่อมนะครับ โลหะเก่านะครับ26ครับเป็น สมเด็จคะแนนนะครับหลังศิวลีนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับ สมเด็จคะแนนนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ หลังศิวลีหลวงพ่อกลวยนะครับ27นะครับเป็นพระสันนะครับ พระสันเนื้อดินนะครับหลวงพ่อกลวยเหมือนกันนะครับ สนใจขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับ28เป็นสมเด็จฐานสิงห์นะครับ สมเด็จฐานสิงห์ หลวงพ่อกลวยนะครับสมเด็จฐานสิงห์หลวงพ่อกลวยนะครับ29นะครับเป็นพระศิวลีนะครับ ศิวลีนะครับหลวงพ่อกลวยมานะครับนี่ครับ น่าจะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับออกสีดำนะครับ 30นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับกระไหลเงินนะครับ หูเชื่อมนะครับยันคมๆเลยนะครับ ยันคมๆนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ คนค้นพระนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับขอบคุณครับ